ยินดีต้อนรับกลับสู่ออโต้การเดแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้สำหรับข่าวสารยานยนต์ รีวิว และเรื่องราวอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องวันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกสิ่งที่กำลังสร้างกระแสฮือฮาอย่างเงียบๆเบื้องหลังนั่นคือ Isuzu Pickup 4x4 ปี 2026 โฉมใหม่ ไม่ใช่แค่การปรับโฉมใหม่ แต่นี่คือก้าวสำคัญสำหรับ Isuzu แบรนด์ที่ได้รับการยอมรับมายาวนานในด้านความน่าเชื่อถือ แต่กลับถูกมองข้ามในตลาดรถกระบะทั่วโลก และนั่นกำลังจะเปลี่ยนไป เมื่อมองแวบแรก Isuzu Pickup 4x4 ปี 2026 โดดเด่น เฉียบคม และมั่นใจกว่ารุ่นก่อนๆ อย่างชัดเจน ด้านหน้าโดดเด่น สะดุดตาดุดัน แต่ไม่เวอร์วังอลังการด้วยกระจังหน้าที่กว้างขึ้นไฟหน้าเลดโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น และเส้นสายอันทรงพลังที่โอบล้อม ด้านข้าง Isuzu สามารถสร้างดีไซน์ที่ดุดันแต่ยังคงความประณีตไว้ได้อย่างลงตัวคุณอาจสัมผัสได้ว่ารถกระบะคันนี้ ถูกสร้างมาเพื่อการใช้งานจริงแต่ก็ไม่ได้กลัวที่จะถูกมองเห็นบนท้องถนนในเมืองเช่นกัน ภายใต้รูปลักษณ์อันแข็งแกร่งนี้คือแชสซีที่ได้รับการออกแบบใหม่ ซึ่งผสมผสานการใช้งานและความสะดวกสบายเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวรุ่นปี 2026 ใช้โครงรถแบบบันไดเสริมแรงใหม่ ซึ่งช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งในการรับแรงบิดโดยไม่เพิ่มน้ำหนักที่ไม่จำเป็นมีเสถียรภาพมากขึ้น ขณะขับขี่แบบออฟโรดและควบคุมรถบนทางหลวงได้อย่างมั่นคงยิ่งขึ้น ซึ่งถือเป็นการผสมผสานที่หาได้ยากในกลุ่มรถขับเคลื่อนสี่ล้อช่วงล่าง ก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ ด้วยโช้คอัพและการปรับแต่งที่ดีขึ้น ช่วยให้รถกระบะสามารถลุยบนเส้นทางขรุขระได้อย่างมั่นใจขณะเข้าโค้งคุณจะสัมผัสได้ถึงความพยายามที่ทุ่มเท ให้กับการสร้างสมดุลระหว่างการขับขี่บนถนนกับสมรรถนะของรถขับเคลื่อนสี่ล้ออย่างแท้จริง มาพูดถึงสิ่งที่อยู่ใต้ฝากระโปรงกัน Isuzu Pickup 4x4 ปี 2026 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 3.0 ลิตรที่ได้รับการปรับแต่งใหม่ ให้กำลังประมาณ 190 แรงม้า และแรงบิด 450 นิวตันเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการบรรทุกลากจูง หรือปีนป่ายบนเส้นทางโคลนการส่งกำลังเป็นไปในทิศทางตรงนุ่มนวลและมั่นใจเครื่องยนต์ดีเซลได้รับการปรับปรุงเพื่อลดการสั่นสะเทือน และเพิ่มประสิทธิภาพ และวิศวกรของ Isuzu ดูเหมือนจะประสบความสำเร็จในการสร้าง สมดุลระหว่างแรงบิดและการประหยัดน้ำมัน ระบบเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเกียร์อัตโนมัติเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในโหมดสปอร์ตและไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์บนทางลาดชันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการควบคุมรถแบบออฟโรดอย่างเต็มที่เกียร์ธรรมดายังคงให้ความรู้สึกแบบกลไกที่ผู้ที่ชื่นชอบรถขับเคลื่อนสี่ล้อชื่นชอบการเปลี่ยนเกียร์นั้นสั้นและแม่นยำเป็นการยกย่องหลักฐานของรถกระบะแบบดั้งเดิม เคล็ดลับที่แท้จริงคือระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ซึ่งเป็นระบบแบบพาดทาง พร้อมชุดเกียร์ transfer case สำหรับช่วงต่ำเฟืองท้ายแบบล็อก และระบบควบคุมความเร็วขณะลงเขาอีซูซุไม่ได้พยายามคิดค้นพวงมาลัยใหม่ แต่กลับให้ความสำคัญกับความทนทานและความน่าเชื่อถือ ซึ่งแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนรถกระบะ Isuzu Pickup 4x4 ให้ความรู้สึกมั่นคง และสมรรถนะที่เหนือกว่า ใครแม้จะไม่ได้รับความนิยมมากนักไม่ว่าคุณจะต้องเผชิญกับเส้นทางขรุขระโคลนลึก หรือทางลาดชัน รถกระบะคันนี้ก็ไม่ลังเลไม่ต้องใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่จำเป็นเพื่อ รับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบากสร้างขึ้นอย่างดี ด้วยฮาร์ดแวร์ที่ผ่านการพิสูจน์แล้วว่าใช้งานได้จริงเมื่อคุณต้องการมากที่สุด และแล้วก็มาถึงภายในซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญที่ Isuzu ได้ก้าวไปข้างหน้าห้องโด